สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มาสุ่มนะเพราะว่ากาก้าทำให้ผมไม่มีอารมณ์เล่นสุ่มเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้กาก้าไม่เป็นไรครับเรามาลองอินซากิใน ranking ละกัน นะครับฟิลิปโปอินซากิครับหรือว่านากุ้งนะครับวันนี้ครับแผนนี้เลย นะครับขออนุญาตเป็นแผงหลังนะครับเป็นฟีเจอร์หมดนะครับก็เป็นทิโบคูตัวนะครับเป็นอ่าตัวเก้าหกขวาเนี่ยเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับซ้ายจะเป็นเบนชิเวลนะครับส่วนหลังคู่ครับเป็นทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยกันเลยนะครับฟานไดอาจจะไม่ติดทีมชาติเนาะก็เป็นฟานไดนะครับยืนคู่กับมาไทเดลิกครับกองกลาง แน่นอนว่าโคตรชอบนะครับวิเอร่าครับและก็ด้านขวานะครับเป็นสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็ด้านซ้ายครับเป็นยังเบกนะครับบอกเลยว่าสามคนเนี้ยคือคือตัวจริงถาวรเลยนะสำหรับแดนกลางของผมนะเบคแฮมเจอราร์ดแล้วก็วิเอร่ากลางรุกครับที่จริงควรเป็นกาก้านะถ้าได้นะครับแต่วันนี้เป็นเมสซี่นะครับส่วนหน้าเป้าครับเป็นมาคัสรัชฟอร์ดครับจับคู่กับฟิลิปโปอินซากินะครับโค้ชวันนี้ครับเป็นดิเย่เดชองโค้ชของทีมชาติฝรั่งเศสครับก็ไปลุย ranking นะครับกดต่อจากคลิปนู้นนะคลิปที่สุ่มไปนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจัดไปครับผมนะกุ้ง มาครับผมวันนี้เราไปกดต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้สุ่มนะผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าวันนี้จะมาลองฟิลิปโปอินซากิ มาครับ rank ต่อจากวันนั้นเลยนะหนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะ บอกเลยว่ากาก้าทำพิษหนักมาก นะครับทำพิษแบบ เกินไปอ่ะโคนามิคือแบบโคตรเซ็งนะ นะครับวันนี้มากดโอเคครับเจอหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเป็นของขวัญเหรอเป็นกล่องของขวัญสองอันเอ้ยโหอินซากิ แจมโบอวดตั้งด้วย มาครับอุ้ยทีมดีนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับดูชุดแป๊บโอเคสีแดง เฮ้ยสีดำดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูทีมกันใหม่ ทีมนี้ถือว่าถือว่าโหดเลยนะ นะครับมีเดฟนะครับแบ็คขวามีซ้ายเออร์วิน หลังวารานนะครับคู่กับปูโยเฮ้ยกองกลางครับ เบคนะฮะซาบี้เนสตาตอเรสโรนโดวิเอร่า โอ้ทีมสวยอยู่นะ ทีมสวยนะคนอีกเยอะเหมือนกันเลยแต่วันนี้นะบอกเลยว่าถึงเราจะไม่ได้กาก้าแต่ขอลองฟิลิปโปอินซากิแล้วแล้วกันนะว่าจะยิงได้หรือเปล่านะวันนี้ มาครับผมจ้าสเตเดียมเหมือนเดิมวันนี้มากับโลโก้ เอ ซี มิลานครับ มาใครที่ยังไม่ได้กาก้าขอให้ได้ก่อนผมนะ นะบอกเลยว่าเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินมาครับเวียร่าครับมาที่อินซากิขอยิงหน่อยวันนี้อินซากิ มาเติมแล้วโอ้โหสไลด์ไปเสียครับ อินดีดี้ฮะลงมาให้ที่วารานครับอุโย ปูโยครับรอดึงเชิงอยู่ฮะแล้วยังไง พลิกกลับมา ปาดมาซ้ายสุดครับที่เออร์วินเออร์วินบอกดึงนิดนึงแล้วยังไงครับ เออร์วิน เออร์วินกำลังลากขึ้นมาเฉยๆครับรอเพื่อนไม่มีครับส่งขึ้นวาราน ปาดไปใหม่ครับที่ปูโย ขึ้นมาที่เบคแฮมครับ เบคแฮมยังไง เบค เบคยังไม่รีบฮะมาที่วารานครับ แต่ยังไงครับหลุดหรือเปล่ายังไงมีโยกนิดนึง ไปที่ปูโย โอเคครับนิ่งมากครับตอนนี้สิบนาทีแล้วไม่สะดวกเล่นหรือเปล่าหรือยังไง นะครับ โอเคผมจะบีบแล้วนะถ้างั้นอะ ยังไง ยังไงครับผมว่าไม่ใช่สะดวกแล้วละมั้งเนี่ย หรือว่าผมจะเจอแต่คงไม่นะฮะเดี๋ยวขอบีบนิดนึงเขาอาจจะไม่สะดวกโอเค วารานครับนี่น่าจะสะดวกนะถ้าผมบีบขนาดนี้แล้วเขาจ่ายบอลนะฮะ มาวาราน จะได้จับบอลหรือเปล่าครับวันนี้อินซาเก้ มาครับเดี๋ยวผมขอไล่บีบนิดนึงเอ๊ะผมว่าใช่แล้วแหละ นะครับผมว่าวันนี้น่าจะไม่ได้คอนเทนต์ อ่าอินซากี้แล้วนะครับผมว่าน่าจะได้คอนเทนต์ต่อบอลแล้วมั้งถ้าเขาทำทั้งครึ่งนะ นะครับอาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์ได้เลยนะขอขอบคุณนะถ้าจะต่อบอลทั้งครึ่งนี่ผมยินดี นะครับขอขอบคุณคอนเทนต์เลยนะครับผมว่าใช่ <laughs> ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ ถ้ายังไม่ขึ้นครึ่งสนามเนี่ยใช่อะนะ มา เดี๋ยวผม เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ขอเสียบเฮ้ยโอ้ย อ่านออกแล้ว โอ้โหเสียดายอินซากี้เดี๋ยวผมขอพอสหน่อยนะเดี๋ยวผมขอปรับไปเป็นอ่า อ่าบังคับเองนะครับ นะครับเป็นแมนนวลนะ นะครับอันนี้นะครับอันที่สามนะครับเชนนะครับเป็นแมนนวลนะครับเราเราจะบังคับตัวเดียวเดี๋ยวผมผมก็ไม่ค่อยเจอนะผมบอกตรงผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมจะบังคับตัวเดียวไปดักประตูไว้นะ เผื่อแบบเขาส่งพลาดอะไรเงี้ยอาจจะได้ประตูบ้างนะครับ มานะครับแต่ผมไม่ไม่ค่อยเจอเลยนะเจอแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำทางคลิปหรือเปล่านะถ้าทางคลิปเนี่ยโอ้โหโอ้โหโคตรเก๋าอ่ะ โอ้โหโคตรเก๋าอ่ะลูกเนี้ย อย่างชอบ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยผมเอารัชฟอร์ดไปดักเลยนะ แต่อย่างว่านะครับมันไม่เหมือนในคอมนะเว้ยผมพูดจริงคือมันบีบแบบบีบสองสามคนสี่คนพร้อมกันไม่ได้อ่ะ นั่นในคอมอ่ะมันกดไอ้ เอ็กซ์ โอ ได้ไงแล้วมันจะบีบรัวๆนะ นะครับแต่ เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกมั้งผมลงคลิปนี้เนี่ย นะแต่ถามว่าผมเห็นด้วยไหมเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเอ้ยเขาขึ้นขึ้นเอ้าไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นคิดว่าจะขึ้นครึ่งสนามละ มาครับดอนนารุมาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ไม่ปาดมาซ้าย เออวินนะ แต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะเวล่าเข้ามาขึ้นแล้วแหละกลางสนามแน่นอนสวยขึ้นมาแล้วฮะมีโอกาสได้บอลนะครับวันนี้ มาตอเรส ตอเรสจ่ายมาอย่างนี้ขออุ้ยสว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 ยได้แล้วเวล่าจ่ายมาอินซากิวิ่งหน่อยลูกอินซากิหลุดอย่างนี้มาแล้วครับอินซากิอินซากิหักเข้ามาขอแบบเต็มโอ้โหพี่พี่ก้อย โอ้โหอินซากิ โอ้โหเสียดายจัดเสียดายจัด โอ้โหผมไม่คม โอ้โหผมคิดว่า เสียดายจัดฮะ โอ้โห ไปไปครึ่งหลังต่อแต่ผมไม่ค่อยเจอนะแบบเนี้ย คือถามว่าผิดไหมหรอ ผมว่าไม่ผิดอยู่แล้วนะครับมันมันมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะเลือกเล่นนะครับแต่ถ้าเอาความรู้สึกผมนะ ไม่ผิดแต่มันไม่เหมาะคือมันมันยังไงคุณให้ค่าแต้ม แค่นี้มากกว่าความ ความสนุกความสัมพันธ์ของเกมที่เขาผลิตมาให้เล่นน่ะคือมัน มันแค่แต้มเว้ย คือถ้าไปเล่นกับเพื่อนอ่ะผมแนะนำเลยนะถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะโอ้โหโคตรมันนะเล่นอย่างเงี้ยกวนตีนเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนจะบอกเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแหม กูเดี๋ยวมึงเจอกูแน่อย่างเงี้ยคือเล่นอย่างเงี้ยเล่นมันนะกับเพื่อนนะครับแต่เนี่ยคือ คือมันไม่ใช่อ่ะบางทีนะไม่รู้ว่าใครจะเห็นแบบเดียวกับผมบ้างหรือว่าคิดต่างกับผมผมไม่ว่าเหมือนกันนะทุกคนคิดแตกต่างเหมือนกัน นะครับแต่เล่นอย่างเงี้ย มันมันไม่เหมาะสมเลยเว้ยแล้วผมอัดคลิปด้วยไง แล้วคลิปเนี้ย บอกเลยว่าเป็นคลิปแรกนะที่ผมเล่นแล้วเจออย่างนี้ตั้งแต่ผมทำช่องมานะครับในแรงค์เนี่ยแบบนี้เนี่ยคลิปแรกนะครับซึ่งเจอแล้วกับตัวนะครับคลิปนี้ผมเคยเห็นคนอื่นบอกว่า เจออย่างนู้นเจออย่างนี้อันนี้ผมเจอกับตัวแล้วนะครับผม ก็มาต่อครับเดี๋ยวบีบเหมือนเดิมนะรัดฟอร์ดครับจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าผมว่าไม่ได้ว่ะเพราะว่าผมไม่ช่ำเลย ผมไม่ช่ำเลยนะไอ้บีบอย่างเงี้ย นะครับ โอเค แล้วผมยัดหน้าคู่มาไงถ้าเป็นหน้าสามมาพอพอที่จะไฟตัวปีกได้นะ หน้าคู่มันแบบแคบไปนะ สวยมาขอหน่อยเธอขอหน่อยเธอเวียร่า เฮ้ยเฮ้ยเออได้อยู่ได้อยู่สวยอินซากิ จะปั้นอินซากิได้หรือเปล่าเนี่ยเกมเนี้ย แต่ผมได้คอนเทนต์ต่อบอลแล้วแหละดูทรงละ มาต่อครับดอนนารุม่า ดอนนิ่งด้วยนะประเด็นคือเขาต่อบอลนิ่งด้วยนะ คือไม่ไม่โลกอ่ะไม่โลกอ่ะ คือไม่ได้ไม่เสียของจริง นะครับดอนนารุม่าครับ นี่ไปขวาสุดครับนี่ถ้ามีปีกอ่ะพอที่จะบีบได้เนาะ แต่มันเป็นกองกลางไง นะครับโอ้โหแล้วอินซากี้ไปแล้วหัวแดงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะ แต่มีคนบอกให้เสียบใช่ปะผมจะผมจะต้องไปบังคับไปเสียบใช่ไหม แต่ผมขอขอไม่ลองเสียบนะ ผมอยากได้คอนเทนต์นะ นะครับ ที่จริงมันต้องบังคับไปเสียบให้ให้ได้ฟาวแบบนี้ใช่ปะ แล้วถึงเราจะเปลี่ยนตัวได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม นะใช่ปะ แต่คือผมแบบผมขอคอนเทนต์แล้วกันนะแต้มลดช่างมันนะครับ แต่อยากให้รู้ไว้เตือนใจภายในช่องว่าเอ้ย ครั้งหนึ่งที่ผมเล่นเปสภาค สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมเคยเจออย่างนี้นะ อัตราการต่อบอลนะครับ น่าจะ เก้าสิบ อัพอะผมดูทรงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตอนจบนะ ใครเจอแบบนี้นะบอกเลยว่า มันก็มีหัวร้อนแหละ แต่ผมผมต้องการคอนเทนต์ไง คือสรุปไม่ได้คอนเทนต์อินซากี้ไงไม่ได้คอนเทนต์ต่อบอลก็ เอ้ยอุ้ย เกาหัวแล้วเมื่อกี้ นี่ซาเวีย ใจเย็น โอ้โห เกิน คือแบบนี้เกินไปดอนนารุม่า โอ้โห ดูดิจะมีดอนนารุม่าได้จับบอลอีกเปล่า มาปูโยพูด พูดไม่ทันขาดคำอะ ดอนนารุม่าได้จับบอลอีกแล้ว อ่ะดูดิ จะมีดอนนารุม่าอีกสักรอบหรือเปล่า นะครับ อย่าบอกอันแน่ไม่ส่งไม่ส่ง เฮ้ยเฮ้ยได้ลุ้น สวย มา โอกาสเงือกสุดท้ายฮะรัชฟอร์ด โอ้โห ตกว่ะ แล้วมาอิซากิเราวิ่ง เยี่ยม เยี่ยมรัชฟอร์ดจ่ายมาลูกอิซากิ โอ้โห โอ้โห แล้วหมด โอ้ทำไมผมไม่ตัดสินใจยิงมาคารัชฟอร์ดวะ โอ้โห เสียใจจัด โอ้โห เสียดายจัด นี่ฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อบอล โอ้โห คือ โอ้โห เนี่ย ตัวเองเลยอ่ะ เมื่อกี้ มันควรผลิตสกอร์ได้เว้ย อินซากิ โอ้โห อินซากิ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ ฝากและฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ ฝากไลค์ด้วยคลิปนี้นะครับ เราจะรู้ไปด้วยกันว่าแบบนี้มันมีจริงๆ ขอบคุณครับ